สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ เรามีเรื่องมาเล่ามาแชร์นะคะ เกี่ยวกับเพจ Facebook ของเรา แต่ก่อนเพจ Facebook ของเราไม่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้ ติดตัวที่2นะคะ ตัวคอนเทนต์ไม่สามารถที่จะเปิดสร้างรายได้ได้นะคะ เป็นตัวกากบาทสีเทานะคะ ไม่ได้ขึ้นติ๊กสีเขียวนะคะ เราก็เลยไม่สามารถสร้างรายได้ในเพจ Facebook ของเรา เราก็เลยไปสร้างรายได้ที่ Facebook ของเราตรงนั้นนะคะ วันนี้นะคะเราโคตรจะดีใจมากเลย เพจ Facebook ของเราขึ้นเป็นสีเขียว Content Monetize สามารถสร้างรายได้ได้นะคะ ตัวนี้เราอยากมาเล่ามาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องที่ยังติดอยู่นะคะ ก็มีพี่มีน้องทักแชทมาหลังบ้านนะคะ ว่าจะทำยังไงจะแก้ไขยังไงยังติดตัวนี้อยู่มันไม่ขึ้นเสียทีนะคะตัวเพจ Facebook ของเรานี้นะคะ เราได้เปิดมาพร้อมๆกับ Facebook นะคะ เปิดมา 2 ปีถึง 3 ปีแล้วนะคะ ตัวนี้เนาะแล้วเรานำคลิปที่เราตัดต่อจาก KineMaster ตัดต่อจาก Shorts นะคะCapCut หรือทาง iPhone iMovie App นะคะ แล้วก็ใช้เสียง Background นะคะ เป็นเสียงของแอปนั้นๆนะคะ ไม่ได้ใช้เสียง Background ของแอปใน Facebook ตัวนี้นะคะมันก็เลยทำให้เราติดกฎชุมชนตรงนี้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้เนาะหลังจากนั้นเราได้ทำการไปลบออกจนหมดนะคะ อันไหนที่แบบโพสต์คำไม่สุภาพ ภาพไม่สุภาพ หรือคลิปไหนที่ตัดต่อจาก KineMaster Shorts หรือว่า CapCut หรือว่า iMovie และใช้เสียงเพลงของแอปนั้นๆนะคะ เราทำการลบทิ้งออกหมด แล้วคลิปไหนโพสต์ไหนนะคะ ที่หมายถึงโปรโมท หมายถึงโฆษณา สิ่งของที่เราเปิดอยู่นะคะ แบรนด์นั้นเราก็ไปทำการลบทิ้งออกไปนะ แล้วโปรไฟล์ของเรานะคะ เราก็ใส่เป็นรูปภาพของเรานะคะเขาสามารถสแกนหน้าเราได้ว่าเอออีเนี่ยเป็นเจ้าของเพจ Facebook นะอย่างเงี้ยนะแล้วหลังจากนั้นนะคะ ข้อมูลที่เรายังกรอกไม่สมบูรณ์นะคะเราก็ไปทำการกรอกให้สมบูรณ์มันมีอยู่ 6 ตัวที่เรายังกรอกไม่สมบูรณ์นะคะเราก็ไปกรอกให้สมบูรณ์จนมันติ๊กขึ้นสีเขียวว่าสมบูรณ์สมบูรณ์นะคะ หลังจากนั้นทุกคนเราทำการลบคลิปออกทั้งหมด ลบภาพออกทั้งหมดนะก็เหลือแต่แบบภาพโปรไฟล์ของเราภาพปกนะแล้วก็จะเป็นคลิปที่เรา แชร์มาจากช่อง เพจของเรานะคะ แล้วเราก็ใส่เว็บไซต์ของเรานะคะ ข้อมูลเนาะจากตัว detail เห็นไหมคะแต่ก่อนเป็น Creator นะคะ เราก็ใส่เป็น บล็อกเกอร์นะคะจะเป็นเพจ Facebook เนาะเราก็ใส่เป็นบล็อกเกอร์นะคะ เราไม่ใส่ Creator Digital นะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ไปกรอกข้อมูลให้เสร็จสมบูรณ์ใส่เว็บไซต์ ใส่อีเมลต่างๆ ที่เขาต้องการนะ ที่เราบอกว่ามันขาดไป 6 ตัวนะคะเราก็ไปทำให้กรอกเสร็จสมบูรณ์นะคะเขาให้เราตั้งแอปอะไรเราก็ไปตั้งตามที่เขาแนะนำนะหลังจากนั้นทุกคนก็ไม่ใช่ว่ามันจะผ่านนะ มันไม่ได้ผ่านเลยนะทุกคน มันก็ยังติดเป็นตัวกากบาทสีเทาอยู่นะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็หายไปนะคะ ตั้งแต่ วันที่ 20 December เราก็ไม่ได้กลับเข้ามาอีกเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้น เราก็คิดว่า เอ้ย มันสร้างรายได้ไม่ได้แล้วแหละนะ แชร์อย่างเดียวนะคะ เอามาแชร์อย่างเดียวเนาะมันสร้างรายได้ไม่ได้แล้วนะ เราก็ยังแก้ปัญหาตรงนี้ไม่ได้ เราจะไปบอกพี่บอกน้องแก้ปัญหาได้อย่างไรนะคะ เราก็คิดแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ วันนี้เราโคตรดีใจ เราแบบ ลองเข้าไปดูซิทำไมแบบมีแบบแจ้งเตือนมาเยอะจังว่ามีตั้งหลายข้อความอย่างเงี้ย เราก็เลยเข้ามาดูนะคะ ทุกคน พอเราเข้ามาดูนะ เราดีใจมากเลยนะ คือ ตัว stream ของเรานะคะ เห็นไหมคะ ไอตัวที่สองนะคะคำว่า your follow Facebook content monetize policy ขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ แต่ก่อนมันเป็นสีกากบาทสีเทาๆนะ ตอนนี้ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วเรียบร้อย เราดีใจมาก เป็นทุกตัวนะคะ ลองมาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็ขึ้นนะคะ แต่ก่อนไม่ขึ้นทุกคน เราก็เลย ไม่สามารถให้ความช่วยเหลือพี่น้องที่เข้ามาทักหลังบ้านได้ ได้แต่บอกว่าเออลองไปลบตัวนั้นดู ลองไปลบตัวนี้ดู ใครบอกให้ลองทำอะไรก็ลองทำดูอะไรแบบประมาณนี้นะคะ ขนาดเรายังแก้ปัญหาของเรายังไม่ได้เนาะพอมาวันนี้ เราเห็นว่ามันเป็นสีเขียวนะคะ เราก็เลยอยากมาเล่ามาแชร์ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะคะอันดับแรกนะคะ คือไปลบคลิปนะคะ ที่ไม่สุภาพที่ผิดกฎชุมชนใน Facebook ออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะทุกคน ก็ไปลบแอป Facebook นะคะ ที่อยู่ในโทรศัพท์ของเราเนาะลบออกไปก่อน นับ 1 ถึง 15 นะ ก่อนที่เราจะดาวน์โหลดลงมาใหม่ หลังจากนั้น เราดาวน์โหลดลงมาใหม่ทุกคน จากตัวหนังสือที่เป็นภาษาไทย กลายเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลย แล้วพอมาวันนี้นะคะ เรามาเปิดดู คือเขา reset ให้เราทุกคน จากที่เราเคยอัปโหลดข้อมูลไปลบตรงนั้นตรงนี้ออกนะคะ แล้วทีนี้เขา reset ข้อมูลให้เราทุกคน กลายเป็นว่าตัวที่สองของเราอ่ะ จากที่เป็นกากบาทสีเทาอ่ะ กลายเป็นติ๊กสีเขียวสามารถสร้างรายได้ได้นะ เมื่อวานนี้คลิปแอป Facebook ของเรานะคะ มันเกิดการจลาจล ติดค้างไม่สามารถเข้าได้ เราก็เลยลบแอป Facebook ออก แล้วเราก็นับ1ถึง15 แล้วเราก็ดาวน์โหลดใหม่ พอเราดาวน์โหลดใหม่เฮ้ยทำไมภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะคะ แล้วพอมาวันนี้เราก็ฉงนใจในเพจ Facebook ของเราเฮ้ย ระบบมัน reset มันจะ reset ข้อมูลทั้งหมดในเพจ Facebook ไหมนะ เราก็เลยเข้ามาดูทุกคน สรุปว่าเราได้รับข่าวดีนะ จากกากบาทสีเทากลายเป็นปุ่มสีเขียว คอนเทนต์สามารถสร้างรายได้ได้ ตรงนี้แบบโคตรจะดีใจลองทำดูนะคะ ลองทำหลาย ๆ วิธีค่ะทุกคน มันก็ต้องมีวิธีใดวิธีหนึ่งเราสามารถแก้ไขจากกากบาทสีเทาให้เป็นแบบสีเขียวสามารถสร้างรายได้ได้ตรงนี้นะคะ เราแบบดีใจมาก ๆ เลยทุกคนที่แบบมันสามารถสร้างรายได้ได้นะคะ แต่ก่อนเราก็ใจออกเหมือนกัน เพราะว่ามันไม่สามารถสร้างรายได้ได้น่ะ เราใจออกนะทุกคน แล้วไอ้ตัวโปรไฟล์ของเรานะคะตัวโปรไฟล์ของเรานี้นะคะ แต่ก่อนเนี้ยจะขึ้นเป็นตัวสีน้ำเงินนะคะกากบาท แล้วก็แจ้งบอกเราว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้เพจของคุณ แล้วพอคลิกเข้าไปก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ขึ้นเป็นสีเหลืองว่าเพจของคุณไม่สามารถสร้างรายได้ได้ คุณได้เคยโพสต์ผิดกฎชุมชน เขาบอกอย่างนี้นะทุกคน เราก็ไปดูโพสต์เก่าๆ มันก็ไม่มีนะ เราก็ลบทิ้งหมดแล้วอ่ะเขาก็ไม่อัปเดตให้เรานะคะ เราก็คลิกกดเข้าไปในตรงนี้นะคะ ตัว status เนาะตัวเพจ status ของเรา เขาบอกว่าไม่สามารถสร้างรายได้ได้เป็นตัวสีเหลืองๆนะคะ ทุกคน แต่ตอนนี้เห็นไหมทุกคน เป็นตัวสีเขียวหมดแล้วนะคะ สามารถที่จะสร้างรายได้ได้ ทุกคนเห็นไหมคะสามารถที่จะสร้างรายได้ได้ แต่ก่อนเป็นตัวสีเหลืองไม่สามารถสร้างรายได้ได้ แต่ตอนนี้เราโคตรดีใจเขาบอกว่า good news นะ คือแบบมันไม่เป็นตัวสีเหลืองแล้วนะคะ มันเป็นตัวสีเขียวตรงนี้ คือแบบมันสามารถสร้างรายได้ได้ แล้วก็ตัวคำว่า eligible to monetize ตัวนี้ก็ไม่ขึ้นนะคะทุกคนนะ โอ้เราแบบฉันไม่เอาแล้วนะคะ เออช่างเถอะ เออ คือช่างเถอะ คือช่างเถอะ อะไรแบบประมาณเนี้ย มันไม่สามารถสร้างรายได้ได้ คือแบบช่างเถอะ ช่างเถอะ คือประมาณนี้นะคะ คือตัวเนี้ย เราไม่มีทางที่จะเข้าไปแก้ไขได้เลยนะ ถ้ามันติดลักษณะตัวสีเหลืองขึ้นมานะคะ บอกเราไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เราต้องไปแก้ที่หน้าฟีด หน้าเพจของเรานะคะ ไปแก้ไขแล้วก็ข้อมูลไปเติมข้อมูลเข้าไปนะคะ หลังจากนั้นรู้ไหมทุกคน เรา ทำการ เปลี่ยนชื่อช่องด้วยนะ เราทำการเปลี่ยนชื่อช่อง เพจของเราด้วย เพราะว่าเพจมันสามารถที่จะตั้งเป็นชื่ออะไรก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเป็น Facebook อ่ะมันสามารถตั้งเป็นชื่อของเราได้ คือชื่อเดียวคือชื่อของเราใช่ปะถ้าเป็นเพจ Facebook อ่ะมันสามารถตั้งเป็นชื่อไหนก็ได้นะคะที่มันเกี่ยวโยงกับเราที่เราชอบแล้วมันไม่ไปติดกับของใครนะคะ สิ่งที่สำคัญคือตัว detail เนี่ยแหละทุกคน เราต้องใส่ข้อมูลของเราให้เสร็จสมบูรณ์ ให้มันขึ้นคำว่าสมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์ หลังจากนั้นนะคะ เรากรอกตัว detail ของเราเสร็จหมดแล้วเสร็จสมบูรณ์นะคะ เราก็ไปทำการลบแอปFacebook ออก นับ1ถึง15 แล้วค่อยดาวน์โหลดลงมาใหม่นะคะ ลองดูนะคะทุกคนลองทุกวิธีเนาะ ให้เครื่องมัน reset นะคะ ให้ระบบมัน reset ให้เรานะ ถ้าเรา ไปแก้ไขตรงนู้นแล้วตรงนี้แล้วก็ยังเขาก็ยังไม่ reset ให้เรานะคะ เราต้องกระตุ้นเขานะ โดยการ ลบแอปของเขาออกนะเขาจะได้คิดว่า เฮ้ยมันเลิกใช้หรือเปล่าวะอะไรเงี้ยระบบ reset ให้มันหน่อยอะไรแบบประมาณนี้นะคะลองทำดูนะคะ ทุกคนไม่เสียหายนะไม่เสียหาย เราจำอีเมล Facebook ของเราได้ เราจำ password อีเมลของเราเราจำ password login Face ของเราได้นะคะ ตัวนี้ไม่เสียหายลองดูทุกวิถีทางหวังว่า